สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาทดลองปรับความแรงของ เจ้า Classical Gun นะครับ หรือว่า Classic Gun Glock 19 ของวินกันไต้หวันนะครับ ปืนกระบอกนี้ที่เรารีวิวไปคราวก่อนนะ ที่ความแรง 600 fts นะครับ ค่อนข้างที่จะแรงพอสมควร ด้วยความแรง 600 ของมันนะ มันทำให้แก๊สหมดเร็วนะ เวลาเรายิง เราจะมาลดความแรงลงนะครับ สักครึ่งหนึ่งนะ แต่เราไม่มีเครื่องวัด เดี๋ยวเราจะใช้วิธีการ กะเอาแล้วกัน อันนี้ปืนถ้าเราจะปรับความแรงเราต้องถอดน็อตนะ ถอดน็อตที่อยู่ ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงเฟรมตัวนี้หนึ่งตัว นี่ก็ถอดมาแล้วนะ จะได้ไม่เสียเวลา แล้วก็ตัวปักลำกล้องจะมีตัวที่ไขนะครับเขาแถมมาอยู่ในกล่องที่เรารีวิวไปคราวก่อน แล้วก็ใช้ตัวนี้ไขออกนะครับ ไขเข้าไปนะครับ ไขแล้วเราก็ดึงสไลด์ถอยหลังนิดนึงนะครับ ยกขึ้นแล้วก็ดันไปข้างหน้า มันก็จะหลุดออกมานะครับ คือปืนรุ่นที่เราซื้อมาเขาไม่มีน็อตปรับความแรงมาให้นะครับ ด้านหลังตัวนี้นะ มันเป็นโล่งๆเลย คือมันแรงสุดเลย 600 ทีนี้เราจะเอาน็อตมาใส่นะครับ น็อตตัวนี้เป็นของปืน sniper ของเรานะ เราจำไม่ได้ว่ามันเป็นส่วนไหน มันแถมมาตอนที่ เราประกอบนะครับ แล้วน็อตตัวนี้มันไม่ได้ใช้ เดี๋ยวจะเอาน็อตตัวนี้ใส่นะ เราต้องหาน็อตที่มันเป็นเกลียวละเอียดแบบนี้นะครับ ใส่เข้าไปนะ อย่าไปใช้เกลียวหยาบนะ ไม่งั้นเกลียวมันจะเสีย นี่เราก็ไขเข้าไปเลยนะครับ แล้วไขก็อย่าให้มันปีนเกลียวนะครับ ปีนเกลียวก็คือไม่มีสัมมาคารวะ <laughs> ไม่ใช่นะครับ ปีนเกลียวน็อตมันจะเสีย นั้นคนละปีนเกลียวกัน เดี๋ยวเราจะลองไขไปให้สุดเลยนะ ว่ามันสามารถปรับได้จริงไหม ในกรณีที่ ปืนไม่มีน็อตปรับมาให้ อันนี้คือสุดแล้วนะ ไขแค่นี้พอนะ อย่าให้มันแน่นมาก เดี๋ยวจะมาลองยิงดู ยังไม่ใส่น็อตไม่ใส่อะไรนะครับ ลองยิงดู นี่ก็เป็นแมกกาซีนพร้อมกระสุน ทดลองนะครับ ไม่มีแก๊สออกนะครับก็คือ ถ้าเราใส่น็อตเข้าไปแล้วมันก็จะปรับความแรงได้นะครับอันนี้เราไขสุดแก๊สก็ไม่ออก เนี่ยลูกตกลงมานะครับ ลูกกระสุนตกลงมา แสดงว่า แก๊สไม่เข้าเลยนะครับเพราะว่าเราไขไปจนสุด นี้เราจะคลายออกมาประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ คลายออกมาครึ่งหนึ่ง เดี๋ยวลองดูระยะน็อตก่อนนะว่ามันยาวขนาดไหน อันนี้ก็เกือบสุดนะครับเดี๋ยวใส่ประมาณครึ่ง ก็ประมาณถึงขอบดำๆตรงนี้นะครับ ขอบดำตัวนี้เนาะ ใครมองเห็นนะ ตรงนี้นะ ครึ่งหนึ่งนะครับ ประมาณนี้ ก็ลองประกอบแล้วก็ยิงดูนะครับ นี้มีกระสุนแล้วนะก็ระวัง ใส่แว่นก่อนนะครับ ทดลอง เสียงดังนะครับ เสียงดังแล้วก็แรงมาก ข้างบ้านน่าจะตกใจ <laughs> ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวค่อยออกไปบอกเขานะครับ ก็มันปรับได้นะครับมันปรับความแรงได้ในกรณีที่ไม่มีน็อตเราก็หาน็อตมาใส่นะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวเราก็จะให้มันแรงประมาณขนาดนี้แหละเพราะว่าเรารู้สึก ว่าปืนมันโอเคนะครับแต่เรายิงความแรงขนาดนี้ ถ้าเรายิงแรงมากเราจะรู้สึกเหมือนแบบ มันจะสั่นๆนิดนึงนะครับเวลามันปล่อยแก๊สออกมา จะรู้สึกได้ว่ามันแรงแต่อันนี้ก็กำลังพอดีนะครับ เพื่อเป็นการถนอมปืนของเรานะเราไม่อยากให้มันแรงมาก แล้วเราก็ประกอบพวกนี้ใส่เข้าไปเหมือนเดิมแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ไม่ยากนะครับ ก็คลิปนี้เราก็ลาไปก่อนนะครับ ใครที่ ชอบ เกี่ยวกับพวกปืน BB Gun ปืนของเล่นพวกนี้ก็ รอรับชมได้นะคอยติดตามได้จะมีอะไรมาให้ดู เรื่อยๆนะครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ